ผัดเผ็ดปลาไหลครับ สไตล์บ้านๆครับนี่ครับ ผมราดด้วยเหล้าขาวไปแล้วนะครับราดเหล้าขาวแล้วก็ล้างออกนะครับล้างเมือกออก แล้วก็จะเอามา ลวนนะครับ เอามาลวนก่อนนะครับ เอามาลวนหรือเอามาเหยานะครับ แบบคนจีนเขาเรียกเอามาเหยาก่อนนะครับ เอามาลวนลวน ให้มันเซ็ตตัวนะครับ เพื่อให้ความคาวมันออกซะก่อน นะครับ แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่จะเอาไปทำเอาไปต้มเอาไปผัดนะครับ ก็เอามาลวนซะก่อนนะครับ ลวนเอาเมือกมันออกก่อนจะได้ไม่คาวนะครับ ไม่ได้ ทอดให้สุกนะครับ ไม่ได้ผัดให้สุกนะครับ ลวนแค่ให้มัน เนื้อมันแข็งนะครับ แล้วก็เมือกมันจะออกไปกับน้ำมันนะครับนี่ครับ ดูครับ จะไม่คาวเลยแม้แต่น้อยนะครับ โอ้ ตกแล้ว เนื้อมันจะแข็งขึ้นนะครับ ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตักเอา ออกนะครับ นี่ครับน้ำในตัวมัน พวกกลิ่นคาวพวกน้ำในตัวมันก็จะออกมานะครับ ดูครับ ดูครับดูน้ำในกระทะนะครับ อ่ะ เราก็พักไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับให้น้ำมันออกให้หมดนะครับพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งครึ่งนะไปต้มครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปผัดครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็แบ่งมาต้มนะครับ ใส่ลงไปในต้มนะครับใส่ไปแล้วครับลืมถ่ายเมื่อกี้ นี่ครับ นิดนึงนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเอาไปผัด นะครับ กระทะก็ใช้เป็นอันเก่าเลยนะครับเทน้ำออกแล้วก็ใส่เครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีพริกกระเทียม พริกไทยหอมแดงนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ สามสี่อย่างประมาณนี้ เราก็ผัดไปเลยครับผัดเครื่อง จะเป็น ประมาณว่าแกงคั่วครับ ประมาณแกงคั่วนะครับจะใส่กะเพราแล้วก็ใบมะกรูดทีหลังนะครับ ผัดให้เครื่องหอมเลยนะครับ เราก็จะคั่วให้ให้เครื่อง สมุนไพรของเรามันหอมๆนะครับแล้วก็ ค่อยเอา ปลาไหลลงไปผัดนะครับ นี่ครับปลาไหลที่เรารวนไว้ครับเอาลงไปผัดเลยนะครับ หอมมากครับ เราก็จะเป็นสไตล์แห้งๆนะครับตอนแรกนะครับเพราะว่าเราจะเติมน้ำเข้าไปนะครับ พอมันเริ่มแห้งเริ่มติดกระทะเริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วก็เติมน้ำ นะครับ น้ำเราใส่เยอะนิดนึงนะครับ เราจะทำเป็นสไตล์แกงคั่วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สุกนะครับทิ้งไว้ให้สุกดีนะครับ ให้น้ำเริ่มงวดกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันครับ พอสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกจินดาแดงหั่นนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใบมะกรูดใช้ฉีกเอานะครับ ปรุงรสก็จะมี ผงปรุงรสรสดีนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเรามีอีกหลายอย่างนะครับแล้วก็น้ำปลาร้านะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นปลาร้าต้มนะครับมันจะมีความมันแล้วก็ความนัวมันจะไม่มีกลิ่นนะครับ เวลาโดนความร้อนไป อ่า มันจะไม่มีกลิ่นปลาร้านะครับเนี่ยครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ อย่างละนิดหน่อยนะครับลองชิมดูก่อนนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็มี ผงชูรสนะครับสำหรับใครที่ใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับผงชูรสขาดไม่ได้นะครับแล้วแต่นะครับ วันนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าในรสดีก็มีผงชูรสอยู่ นะครับ แล้วก็ชิมได้เลยนะครับเพราะว่ามันสุกแล้ว ชิมดู ว่ามันนัวหรือเปล่านะครับ น้ำปลาเพิ่มนิดนึงนะครับ ปลาร้าที่ใส่ลงไปจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เพราะว่ามัน โดนความร้อนนะครับ มันจะเหลือแค่ความมันนะครับ มัน มันแล้วก็นัวนะครับ อืม โอเคครับ ได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ใครมีต้นหอมนะครับ ก็ใส่ต้นหอมซอยนะครับ ต้นหอมหั่นยาวนะครับ ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ ก็จะเป็น แกงคั่วปลาไหลสูตรอีสานนะครับ สไตล์อีสานนะครับ นี่ครับ อืม อร่อยครับ โอเคครับ นะครับ ใส่ถาดเลยนะครับ กินกันแบบจุใจนะครับ โอ้โห ควันฉุย อ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ก่อนจะเสิร์ฟนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ร้อน อร่อยมากครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลย มันนัวปลาร้านะครับ หอม เครื่องสมุนไพรนะครับ แล้วก็ได้รสชาติความมันความนัวของปลาร้านะครับ อร่อยมากครับ เมนูนี้ สุดยอดครับ